หมอฟ้าพยากรณ์นะคะกับการทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ2563นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะดวงชะตาประจำเดือนนี้นะคะโดดเด่นในเรื่องของการงานใครที่รอคอยนะคะสอบในเรื่องของการแข่งขันการสอบงานราชการหรือการสมัครงานไว้นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีมีดวงดีในเรื่องของการงานสิ่งที่คุณทำไว้นะคะจะได้รับการประกาศผลหรือเรียกได้ว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการสอบการแข่งขันหรือการ สมัครงานนะคะได้งานแน่นอนนะคะต่อมาค่ะนะคะการเงินค่ะ9เหรียญ10เหรียญเลยนะคะช่วงนี้อาจจะเรียกได้ว่านะคะจับจ่ายใช้สอยดูเป็นคนที่ใช้เงินเก่งพอสมควรนะคะจากรูปลักษณ์ภายนอกมีคนอิจฉาริษยานะคะในเรื่องของการเงินการทองแต่งตัวดีเสื้อผ้าสวยหรูดูแพงนะคะในเรื่องของการเงินมันเลยทำให้คนจ้องอิจฉาริษยาเราด้วยนะคะแต่อันจริงๆแล้วนะคะตัวตนของเราเลยเองนะคะภายในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมีเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ5เหรียญอาจจะการเงินติดขัดหรือมีหนี้สินตามมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังด้วยนะคะกับไพ่9เหรียญ10เหรียญ Empress อยู่ในตำแหน่งปัญหาก็คืออาจจะใช้เงินฟุ่มเฟือยสวยหรูดูแพงหรือช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปก็จะนำความเดือดร้อนมาให้นะสำหรับในเรื่องของการช่วยเหลือคนถ้าใครมาขอความช่วยเหลือในช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งใจดีอย่าเพิ่งช่วยเหลือนะคะให้ชะลอการช่วยไว้ก่อนนะคะหรือเรียกได้ว่าอาจจะหานะคะถ้าคนมาขอยืมเงินสัก100,000อาจจะให้ยืมสัก 50,000นะคะเพื่อจะไม่ให้ ตัวเราเองเกิดความติดขัดนะคะเพราะตัวเราสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะมีไพ่ Empress อยู่ในตำแหน่งปัญหาคือใจดีใจบุญช่วยเหลือคนมากเกินไปนะคะ5เหรียญอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็คืออาจจะมีเรื่องของหนี้สินหรือการเงินที่มันติดขัดได้จากความใจดีใจอ่อนของตัวเราเองนะคะไพ่พระสังฆราชขึ้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนที่ยังโสดอยู่นะคะมีโอกาสเจอแฟนคนรักที่อายุต่างกันนะคะเป็นลักษณะต่างชาติต่างภาษาหรือผู้ที่มีอำนาจมีองค์ความรู้นะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ระยะเวลานะคะพอ Lover เข้ามาก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะคืออัศวินดาบติดกับ Lover เนี่ยความรักของเรามันเหมือนแบบเจอคนที่ลุกล้ำนะคะคนเข้ามาในชีวิตเราแบบไม่คาดคิดนะคะคือความใจร้อนนะคะ อย่าตัดสินใจในเรื่องของความรักด้วยความใจร้อนหรือ มัดมือชกกันไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันทำให้ความรักของเราเนี่ยจากเป็นที่1อาจจะตกเป็นที่2ก็ได้นะคะเพราะ9ถ้วย Lover กับ Empress นะคะก็ระวังเรื่องของรักสามเศร้าเรา3คนจากเป็นที่1อยู่ก็จะอาจไปเป็นที่2กินน้ำใต้ศอกใครก็ไม่รู้นะคะก็ต้องตัดสินใจดีๆมีสมาธิในการใช้ชีวิตมีสตินะคะไพ่พระยังอยู่กับเรานะคะถ้าเรา หันหลังกลับมาได้นะคะความรักการเป็นที่1เราก็ยังอยู่ด้วยนะคะช่วงนี้น้ำหนักตัวอาจจะขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะตั้งครรภ์ตั้งท้องก็มีโอกาสตั้งครรภ์ตั้งท้องถ้าคุณปล่อยปละละเลยในเรื่องของการคุมกำเนิดนะคะอย่างที่บอกแล้วคนที่อยู่ที่1แล้วไปคบซ้อนอะไรกับใครนะคะถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถ้าเราเกิดมีการตั้งครรภ์ขึ้นมานะคะเราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขสถานการณ์นั้นได้นะคะถึงบอกว่าที่1อาจจะตกเป็นที่2ก็ได้ในเรื่องของความรักที่มันมาแบบ รวดเร็วนะคะ มาแบบโดนลุกล้ำโดนแบบ เขาเรียกว่าไง โดนเหมือนแบบ เข้ามาถึงเนื้อถึงตัวเราอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคนมองภายนอกก็มองดูแล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีตังค์มีเงินนะคะ การที่จะเขาจะหวังมาหาผลประโยชน์หรือเปล่าก็ต้องดูรอดูนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอย่าเพิ่งรีบร้อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือของใครก็แล้วแต่เรื่องของการเงินการทอง แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะเอามาสรุปกันอีกทีนะคะในเรื่องของการงานสอบได้สอบติดนะคะสอบได้สอบติดถ้ามีดวงในเรื่องของการแข่งขันการประมูลงานก็ถือว่าได้งานใหญ่นะคะแต่อาจจะต้องมีเรื่องของการใช้ต้นทุนที่มันปริมาณสูงด้วยนะคะการเงินค่ะนะคะมีเงินก้อนใหญ่แต่อย่างที่บอกแล้วได้เงินใหญ่แต่มันก็มีเรื่องของการลงทุนนะคะอาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ความรักนะคะเรื่องชู้สาวชู้กิ๊กบุคคลที่3รักสามเศร้าควรระมัดระวังด้วยนะคะสุขภาพนะคะสุขภาพมีไพ่พาขึ้นเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะคะก็จะเจอหมอดีเจอยาดีรักษาหายนะคะก็ระมัดระวังไว้เนาะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอฟ้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ